สวัสดีค่ะ รีวิวสบายสไตล์รวงข้าววันนี้มารีวิวน้ำตกที่สระบุรีนะคะ แวะถ่ายรูปข้างทางแล้วก็นี่เลยเสบียงของเรา ก็ซื้อก็ขนของบนรถ พูดเลยขนของขึ้นรถ อันนี้ดังโงอร่อยมาก เคยเห็นแต่เขารีวิวมาเจอเองก็คือแบบอร่อยจริง
เพื่อ
ก็เตรียมของนะคะ นู่นนี่นั่นตอนแรกจะไปทะเล แต่ก็มาจบที่น้ำตกงงมาก เถียงกันตั้งแต่อยู่บนรถจนไม่รู้ว่าจะไปไหน จนแบบว่าวนอยู่ลาดกระบัง สุดท้ายก็มาจบที่น้ำตกจ้ะ ความจริงคืออยากไปแบบสวนลุงพรมากเลย อันนี้ก็คือถึงแล้ว นี่ทางลง รอบที่แล้วก็คือมานครนายกแล้วรอบนี้ก็เลยมาสระบุรีนะคะ มาลองดู ดงพญาเย็นจ้ะ
เขาก็เดินชิวเลยนะ
อยากจะบอกว่าที่นี่ ไอตัวคะแนนของน้ำตกอะเราก็ให้แค่แปดนะ เพราะว่าเรารู้สึกว่าน้ำมันฝุ่นเยอะอะ เออ แต่ข้อดีคือมันนั่งกินริมน้ำได้มีหลายโซนมาก อาหารอร่อย ราคาแบบมิตรภาพ ไม่เสียค่าที่นั่ง ไม่เสียค่าจอดรถ เพราะทุกอย่างจะต้องรวมอยู่กับค่าอาหารอยู่แล้ว แต่ไม่แน่ใจว่าถ้าไม่สั่งอาหารนี่จะเสียอะไรไหม อืม อืม บรรยากาศก็จะประมาณนี้มีหลายโซนนะคะ ใครที่ชอบนั่งชิลๆไม่ได้เน้นเล่นน้ำนี่ก็แนะนำให้มานะคะ มีปลาแบบว่ากะถ่ายแบบสวยๆ มึงดูตีนกูดิ ไม่ได้สวยเลย ขาก็คือใหญ่มาก นี่มันก็จะมีโซนที่เขาห้ามคนเล่นด้วยนะคะ ก็จะเล่นตรงนี้ อาหารก็มาแล้วนะคะ ก็จะเป็นปลา เมี่ยงปลา มีข้าวผัด มีต้มยำทะเลหม้อไฟ แล้วก็มีส้มตำ มีอะไรก็ไม่รู้จำไม่ได้แล้ว นี่ คนนี้เขาก็จะพลาดไม่ได้เลยนะคะ เมาตลอดทริป ตกค่ำก็คือหัวทิ่ม ไม่ไหว ตอนนี้คือหิว อยากจะบอกว่าบรรยากาศที่นี่ก็ดีนะคะ ก็คือถ้าใครที่ชอบแบบมานั่งเล่นไม่ได้คิดมากเรื่องเล่นน้ำอะไรเงี้ย อืม ก็อย่างที่บอกแล้วว่าคิดว่าฝุ่นมันเยอะไปนิดนึง เป็นเพราะว่ามันอยู่แบบไปปลายน้ำนั่นแหละมั้ง นี่จุดถ่ายรูปจุดเช็คอินเขาก็จะตรงนี้ ถือว่าเขาตั้งวิวตั้งมุมได้สวยงามนะคะ นี่ก็จะเป็นข้ามไปอีกฝั่งนึงมีหลายโซนเลือกได้เลยก็คือนั่งนั่งอยู่ในน้ำอ่ะทุกคน มีปลาแล้วก็มีอาหารปลาให้เรา น่าจะเป็นเสียเงินนะอาหารปลาอันนี้ก็มาแวะรีวิวพัดลมไอน้ำจ้ะเพิ่งได้มาก็เอามาโชว์มาอวดชาวบ้านเลย น้ำที่ใช้ก็จะเป็นน้ำแข็งผสมน้ำตกนะจ๊ะ นี่เสียบ power bank แล้วก็ใช้ได้เลย เป็นไอน้ำพุ่งออกมาแบบนี้ อันนี้คือเราไล่ถ่ายจากตรงที่เรานั่ง เดินในน้ำเลยนะจ๊ะ เอาถุงพลาสติกมัดโทรศัพท์กับไม้ขาตั้งกล้องไว้แล้วก็ไปถ่าย ทุลักทุเลมาก แต่ก็พยายามเพื่อที่แบบอยากให้ทุกคนได้ฟังเสียงน้ำตก เพราะรู้ว่าช่วงนี้ใครๆก็ทำงานหนัก ก็คงอยากพักผ่อนอะไรอย่างนี้บ้าง อืม เราก็ใช่ว่าจะมีเงินนะคะ ก็อาศัยมากับทุกคนที่เขาแบบใจดี ผู้ใหญ่ใจดีของเรา <chuckles> อืม น้ำก็คือน้ำใสไหลเย็นเห็นตัวปลา ก็คือเดินจริงๆนะ เดินไล่ในน้ำไม่ได้เดินบนบกนะ ลำบากทุลักทุเลแต่ก็คือแบบ เออ อยากให้เสียงน้ำตกบอกทุกคนที่กำลังเหนื่อยว่า ให้สู้ๆนะจ๊ะ ไม่ต้องไปทะเลก็ได้ยินเสียงสู้ คือสู้แบบสู้ยาวไปเลยจ้า อืม อันนี้ก็คือจังหวะนี้ก็คือจะล้ม โทรศัพท์จะตกน้ำแต่ก็ยังไหวอยู่จ้ะ เพื่อทุกคนที่ติดตามเราอยู่ตอนนี้ ก็ถือว่าโอเคแหละ อืม เป็นเพราะว่ารอบที่แล้วเราไปนครนายกน้ำมันใสกว่านี้แบบมากอะ ทุกคนเห็นแล้วก็อาจจะแบบว่าเออมันก็ใสนะ แต่ที่นครนายกคือมันใสมาก ก้อนหินสะอาดมาก อันนี้เราแบบไม่ค่อยเท่าไหร่นะ แต่ถ้าให้คะแนนจริงๆก็ให้เก้าคะแนนแหละ อีกหนึ่งคะแนนก็หักตรงที่น้ำมันขุ่นเยอะนี่แหละ อืม ก็เป็นมีความเขียวมรกตอยู่นะคะ แล้วก็เดินไล่ถ่ายแบบเดินจนเหนื่อยอะ แล้วก็แบบ อยากให้ทุกคนได้เห็นได้ฟังเสียงน้ำตก ก็มีคนถามมาหลายคนนะ ก็อยากจะบอกว่าน้ำตกสระบุรีกับนครนายกก็ให้ไปนครนายกดีกว่า นี่ต่อมานี่เลยจ้า เจ็ดสาวน้อย
ว่าไงพี่โก
อยากจะบอกว่าสวยมาก
กุญแจรถเหรอ
มันอยู่ต้นน้ำไง มันอยู่ต้นน้ำจากเมื่อกี้ไง แล้วมันอยู่ปลายน้ำดูดิ ดูความใสจากเมื่อกี้ต่างกันนะ แต่ก็คือก้อนหินก็จะแบบ แต่ส่วนตรงเนี้ยก็คือจะสะอาดมากเลย นี่ ตรงนี้เขาก็จะมีศาลของเจ็ดสาวน้อย เราก็ไม่รู้ประวัตินะทุกคน ก็อยากไปหาดูประวัติเอานะ นี่สะพานข้ามภาคเราก็จะข้ามไปอีกฝั่งหนึ่ง สุดท้ายแล้วเราก็ว่ายน้ำข้ามมาฝั่งนี้ <chuckles> มาเล่นน้ำตรงสูงๆนี้ อยากจะบอกว่าดี ดีเลย อันนี้ก็คือคนละฟิลกับเมื่อกี้ จะรู้สึกถึงความสะอาดขึ้นมานิดนึง แต่ก็ยังให้นครนายกยืนหนึ่งจ้ะ จบท้ายด้วยหมูกระทะเฮือนอีสาน ก็เป็นครั้งแรกของหลายๆคนเลยนะคะ <chuckles> จบกันอิ่มท้องกลับบ้านสระผมนอน เจอกันทริปหน้าที่แปลว่าเดือนหน้าสาธุ